บรรดาอินฟลูขานรับต่อเลยนะครับล่าสุดเนี่ยออกมาพากันรายงานข่าวกล่าวหาไทยบอกว่ายิงถล่มใส่ประชาชนผู้บริสุทธิ์แต่ไม่ว่าจะเป็นอินฟลูหน้าไหนไม่มีใครงัดหลักฐานชัดๆออกมาให้ดูแม้แต่คนเดียวครับ
ថ្ងៃទី12ខែ11បាទឆ្នាំ2025បាទនៅភូមិព្រៃច័ន្ទបាទថៃបានធ្វើការបាញ់មកលើប្រជាជនខ្មែរយើងបាទគឺឃើញថាមានអ្នករបួសជាចំនួន5នាក់ហើយអាប់ដេតយ៉ាងណាលើអត់ទាន់ដឹងទេបាទនេះគ្រាន់តែជាព័ត៌មានបឋមបាទខ្ញុំមកចែកជូនបងប្អូនបាទអរគុណ
รายงานให้คนเขมรทราบก็ต้องใช้ภาษาเขมรแต่ถ้าต้องการจะพูดกับคนไทยบักบอยมันก็จะพูดภาษาไทยเนี่ยแหละครับคุณผู้ชมคนนี้ออกมาตลอดนะฮะพูดถึงทุกประเด็นแก้ต่างให้รัฐบาลเขมรเนี่ยแทบทุกเรื่องครั้งนี้พอมีข่าวว่าไทยกับกัมพูชายิงตอบโต้กันบักบอยก็รีบงัดโทรศัพท์ขึ้นมาอัดคลิปทันทีใจความสำคัญที่จะสื่อสารกับคนเขมรเนี่ยบอกว่าฝ่ายไทยยิงใส่ประชาชนกัมพูชามีคนเจ็บ5คนไม่มีรายละเอียดเลยนะฮะ
បងប្អូន ថ្ងៃនេះ
คลิปเหตุการณ์ที่อ้างว่าไทยยิงใส่คนก็ไม่มีแล้วบักบอยไปเอาข้อมูลที่ไหนมาพูดเป็นตุเป็นตะยังไม่จบนะบักทองหายหน้าหายตาไปพักใหญ่รอบนี้ออกมาเล่นใหญ่รายงานข่าวด้วยท่าทีขึงขังจริงจังครับ
ព័ត៌មានថ្មីថ្ងៃទី12ខែ11 2025នៅវេលាម៉ោង4រសៀលនេះខាងទ័ពទាហានរបស់ថៃធ្វើការបាញ់វាយប្រហារមកលើកម្ពុជាហើយនិងប្រជាពលរដ្ឋរបស់កម្ពុជាហើយពលរដ្ឋរបស់កម្ពុជារងរបួសធ្ងន់ចំនួន5នាក់នៅតំបន់ភូមិព្រៃច័ន្ទនៅភូមិព្រៃច័ន្ទឃុំអូបីជាន់ស្រុកអូជ្រៅខេត្តបន្ទាយមានជ័យពួកអ្នកឯងអត់ឲ្យប្រជាពលរដ្ឋរបស់ខ្ញុំបានសុខទេហើយពួកអ្នកមិនឲ្យប្រជាជនខ្ញុំបានសុខឡើយសូម្បីតែក្មេងក៏អ្នកមិនលើកលែងឈឺចាប់ណាស់បងប្អូនពួកអ្នកមិនឲ្យប្រជាជនកម្ពុជាខ្ញុំបានសុខទេឬនេះប្រភពព័ត៌មានច្បាស់ការ។
โอ้ยถ้าเกิดรายงานต่ออีกนิดนึงเชื่อว่าน้ำตาไหลแน่ๆ
ร้องไห้ใช่ไหมเนี่ย
บักทองมันต้องกลั่นน้ำตาไหลออกมาแน่ๆนะครับครั้งนี้เนี่ยเล่นใหญ่รายงานข่าวเปิดเพลงเศร้าประกอบด้วยแต่เนื้อหาที่รายงานเนี่ยบอกว่าทหารไทยเป็นฝ่ายเปิดฉากยิงคนกัมพูชายิงผู้บริสุทธิ์จนทำให้มีคนได้รับบาดเจ็บเนี่ย5คนเป็นอย่างน้อยบักทองพูดด้วยสีหน้าจริงจังนะครับบอกว่าเจ็บปวดกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นและยังคงกล่าวหาฝ่ายไทยรวมทั้งทิ้งท้ายว่าจะไม่ให้ประชาชนเนี่ยอยู่กันอย่างสงบสุขหรืออย่างไรเหตุใดฝ่ายไทยต้องยิงใส่คนกัมพูชาด้วยครับ
มาเป็นเนื้อเดียวกันหมดไม่ว่าจะเป็นตัวเล็กตัวน้อยตัวกลางตัวย่อยตัวใหญ่ทั้งหลายเหตุการณ์ต่อไปนี้ถ้าหากท่านจะนึกถึงหมอดูที่เดาเก่งเหมือนตาเห็นท่านต้องชมข่าวนี้พร้อมกัน
ครับ
ค่ะ
ฮะหลังสงคราม5วันตั้งแต่เดือนกรกฎาคมปรากฏว่ามีคนออกมาพูดพูดบ้างพูดบ้างพูดบ้างต่อเนื่องไปว่ายังไงรอบสอง มาแน่และเกิดขึ้นจริงเห็นไหมฮะเกิดขึ้นจริงคนนี้เนี่ยไม่ใช่หมอดูแต่เป็นอินฟลูคนดังเป็นอดีตนายตำรวจคนดังก็คืออาเรวัตกลิ่นเกษรออกมาบอกแล้วและพูดรอบใหม่ให้ไม่สบายใจว่ารอบใหม่ไอ้ปืนเนี่ยอย่าเพิ่งไปนับก็แล้วกันมันจะใช้อาวุธหนักมากกว่านี้ถ้าจะให้ดีเตรียมตัวอพยพหนีดีกว่าครับ
ครับ
เตรียมพร้อมอพยพเถอะครับ ผมไม่ได้พูดให้ท่านตกใจนะครับ ควันไฟมันเริ่มคุกรุ่นมาแล้วนะครับ และเขมรมันคิดว่าเที่ยวนี้นี่มันจะสู้ไทยโดยใช้ PSL 03 เลย นะครับ หรือใช้กองทัพโดรนของมันที่มีอยู่ นอกจากไอ้จรวดบั้งไฟ BM 21 มันแล้วเนี่ยนะครับ ก็ลองใช้ดู ลองใช้ดู ผมเชื่อมั่นว่าเที่ยวนี้กองทัพอากาศถ้ามันใช้โดรนบินล้ำแดนเข้ามาทิ้งระเบิดใส่บ้านเรือนประชาชน หรือใช้ PSL 03 ผมเชื่อคฤหาสน์ไม่เหลือซากแน่
ก็ยังมั่นใจว่ากองทัพไทยโดยเฉพาะกองทัพอากาศ
อืม
หากเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันยังไงทอเอา F16 เอากริปเพนบินร่อนใส่แน่นอนแล้วร่อนใส่รอบนี้เดี๋ยวเขาจะล็อกเป้าไว้คฤหาสน์คนที่ใหญ่กว่าคนใหญ่ในปัจจุบัน
ค่ะ
โดนแน่นอนฮะนี่คืออาเรวัตอาเรวัตคือพลตำรวจโทเรวัตกลิ่นเกษรเคยพูดไว้ค่อนข้างนานแล้วว่ารอบสองเกิดแน่แต่ไอ้รอบตรงเนี้ยท่านไม่นับนะฮะ
อืม ค่ะ
ท่านไม่นับเพราะว่ารอบใหม่จะใหญ่กว่ารอบแรกคือเดือนกรกฎาแล้วถึงครารอบนี้จะใช้ PH ได้ยินไหม
เอายิงกันแล้ว
PHL 03 จรวดวิถีไกลหลายลำกล้องดังนั้น
อืม
อย่าอยู่เฉยๆเตรียมตัวเตรียมใจไว้แล้วเตรียมอพยพหนีมีท่านหนึ่งเป็นอดีตบิ๊ก
เขาที่กำบัง
ข่าวกรองบิ๊กข่าวกรองคือสำนักข่าวกรองแห่งชาติก็คือท่านนันทิวัฒน์ท่านนันทิวัฒน์ท่านใหญ่มากนะ
ครับ
ช่วงหนึ่งเนี่ยท่านเป็นอดีตท่านเคยเป็นเลขารัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศแต่ก่อนหน้านั้นท่านเป็นข้าราชการเป็นอดีตรองผู้อำนวยการสำนักข่าวกรองแห่งชาติท่านออกมาพูดคล้ายๆกันว่าเหตุการณ์ครั้งนี้
อืม
คือครั้งที่ยิงครั้งนี้
เอายิงกันแล้ว
น่าจะเป็นการตั้งใจมากกว่าตั้งใจสร้างสถานการณ์ไม่ใช่เมาอะไรวัดบอกว่าคงใส่มันอาจจะเมาแล้วยิงกันท่านนันทิวัฒน์บอกว่าไม่ใช่เมาแล้วยิงกันตั้งใจจะยิงใส่บ้านเรา
อืม
เขาที่กำบัง
ประเทศไทยอยู่แล้ววางแผนไว้แล้วแล้วจะมีการเล่นละครตบตาโดยใช้
อืม
I.O. รู้จักคำนี้นะ
เอายิงกันแล้ว
ครับ
ใช้ I.O. ในการช่วยโหมประโคมข่าวให้ชาวโลกเข้าใจเหมือนที่กัมพูชาเข้าใจฟังเสียงฮะ
ผมนะผมมั่นใจเรื่องสร้างสถานการณ์มากกว่าทะเลาะกันเองถ้าทะเลาะกันเองเนี่ย มันจะหน้าตาอาการไม่ใช่หิ้วปีกอย่างนี้ครับเขาก็สร้างสถานการณ์ว่าเขาถูกรังแกอีกแล้วนะ บอกชาวโลกอย่างออกข่าวบอกชาวโลกก่อนว่าเขาถูกรังแกนี่คือสิ่งที่ผมกำลังมองว่า มันเป็นละครตบตาที่ฝั่งโน้นถนัดคนไทยดูละครฉากนี้แล้วเราก็เฉยๆนะแต่ว่าผมไม่อยากวันนี้ผมอยากให้ทางฝ่ายรัฐของเราออกมาชี้แจงตอบโต้อย่างเป็นเรื่องเป็นราวนะอย่าปล่อยผ่านนะครับไม่งั้นเนี่ยคนประเทศอื่นชาวโลกอื่นที่ไม่รู้จักนิสัยของคนเขมรไม่อยู่ใกล้สถานการณ์จริงอย่างเราก็จะเชื่อไปหมดวันนี้เนี่ยคือเขาใช้ลักษณะคือทำ I.O. นะครับโกหกก่อน
อืม
ไอ้คำนี้ประเทศไทยจะมีบ่อย
ครับ
ใช้ I.O. ในการ
ช่วยกันปั่น
โหมใช้คำนี้ถูกต้องฝั่งเขาอะก้าวล้ำไปมากกว่าเราประเทศไทยเหรอ
เพียบเลยค่ะ
ครับ
มันไม่ถึงขนาดนั้นแต่เขาเป็นขั้นเป็นตอนมีการวางแผนเอาไว้เนี่ยค่อนข้างชัดเจนเป็นรูปธรรมอยู่แล้วพอตู้มมาแทนที่เราจะด่าเขาแต่ปรากฏว่าเขายิงก่อนและเขาด่าเราซ้ำไปอีกต่างหากนะครับนี่คือท่าทีของอดีตบิ๊กข่าวกรองฮะ
อืม
ถ้าไม่ตอบโต้ก็ลาออกไปเลย คำนี้มีอาจารย์ท่านหนึ่งได้บอกเอาไว้นะคะคุณผู้ชมเป็นอาจารย์นักวิเคราะห์ทางการเมืองค่ะบอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยถ้าเกิดว่าผบ.ทบ.ไม่คิดจะตอบโต้อะไร24
อืม อืม
ชั่วโมงที่ผ่านมาตรงนี้ลาออกได้เลยค่ะ
โดยสมชเนี่ยได้สั่งเดินหน้าแล้วก็คืออนุญาตให้มีปฏิบัติการในทางทหารได้ ผมก็นับเวลาถอยหลังครับผมให้เวลารัฐบาล 24 ชั่วโมงวันนี้อย่าช้าครับแล้วก็ฝากถามผบ.ทบ.ด้วยว่า ทำไมไม่กล้ายิงเขมร ครับ
รอกลาโหมอยู่หรือเปล่าคะอาจารย์
ไม่จำเป็นต้องรอฮะก็นายกมอบอำนาจแล้วเนี่ย ผู้บัญชาการทหารบกครับ ทำไมไม่กล้าลุยเขมรครับ กล้าหน่อยครับ ใช่ครับ ถ้าไม่กล้าลุยลาออกเถอะครับ
ประโยคนี้เป็นของท่านนี้ค่ะคุณผู้ชมรองศาสตราจารย์ธนพรศรียากูลนะคะนักวิเคราะห์ทางการเมืองบอกว่าประเทศไทยเนี่ยเคารพกติกาสากลมานานแล้วนะแต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเรื่องของการละเมิดกติกาของฝ่ายกัมพูชาเพราะฉะนั้นไม่มีความจำเป็นอะไรที่ประเทศไทยต้องเคารพรักษากฎกติกากับคนที่ไม่เคยรักษากติกาอีกต่อไปแล้ว
อืม ครับ
ดังนั้นอยากจะสนับสนุนให้รัฐบาลเนี่ยถล่มเอาให้ราบไปเลยค่ะจะได้ทำให้การสูญเสียขาของทหารแล้วก็ประชาชนเนี่ยมันจบมันยุติลงได้
อืม
ทหารไทยต้องไม่กลัวเขมรนะประชาชนคนไทยไม่มีอาวุธมีแค่ทหารเท่านั้นแหละถ้าหากผบ.ทบ.ยังไม่มีปฏิบัติการทางทหารภายใน 24 ชั่วโมงนี้ก็ควรที่จะลาออกเรามีความชอบธรรมทุกประการที่จะตอบโต้ได้แล้ว
อืม
โอ้อาจารย์จ๊ะดุดัน
ครับ เออนี่ขนาดเห็นชัดเจนว่าเขมรเนี่ยพยายามจะยิงยั่วยุมาแต่ว่าทางเราเนี่ยก็ยังยืนยันว่าจะตอบโต้ตามกฎการใช้กำลังนั่นก็คือจะไม่ทำอะไรที่เกินไปกว่าสิ่งที่เขาส่งมานะครับคุณผู้ชม